เราได้เป็นตัวแทนไปก็จะพยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุดในฟุตบอลรายการนี้ครับ สมกับที่คนเขาพูดกันจริงๆว่าเป็นนรกทีมเยือนนะครับแล้วก็ได้มาสัมผัสแล้วอยากให้ตามออกไปเชียร์พวกเราในทุกๆที่นะครับไปส่งเสียงเชียร์ให้กับนักเตะเพื่อให้ทุกคนมีแรงและก็มีกำลังนะครับที่จะเล่นเพื่อแฟนบอลด้วยครับฝากด้วยครับ